มาแล้วครับ อีซูซุเด็กก้านะครับ หลบลมครับมาอยู่มุมล่าง ตอนนี้ เผื่อว่ามันจะดีขึ้นเนาะ แต่ว่าก็จะบางๆหน่อยนะ โอ้ control ยาวครับ รุ่น3เอา สิไปใส่สปริงออนคือเขาอันกับบ่ได้แล้ว control ยาวเนาะ เหมือนกับว่าเอาคันชักนี่ไปชัก อีกทีนึงนะครับเอาคันชักไปชักเปิด วาล์วเล็ก นะครับ แล้วก็ให้วาล์วเล็กนะ ไปเปิด เมนหลักครับ PC 120นะครับรุ่น3ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยคนจะได้เห็นเยอะๆ เพราะว่าคนดูน้อยครับช่องเรานี่ ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วครับได้กันคนละกี่เที่ยวแล้วก็ไม่รู้ ประมาณ 4-5 เที่ยวครับ ออกมาสายๆครับคันนี้ เพิ่งจะออกมาประมาณ3 โมง นะครับ โอ้ยมาดู เอา เล็บกุดครับเล็บกุด โอ้ บุ้งกีประมาณ ครึ่งคิวครับ น่าจะเกินครึ่งคิวอยู่นะ ลูกนี้นะครับ ประมาณ 0.7 ลูกบาศก์เมตรนะครับ 0.6 0.7 ประมาณนี้ครับ มันไม่ค่อยลงเลขกลมๆครับ ปุ้งกี๋ ถ้าตามสเปคนะครับ เท่ากับมือ 140 เลยครับรุ่นนี้ เล็กกว่า 200 หน่อยนึงครับ ประมาณ 0.3 ลูกบาศก์เมตรครับ โอ้ มาดูผลงานการลอกนาของเสี่ยออฟครับเนี่ย ครับเองนะครับ เป็นงานวิ่งเที่ยวครับ ไม่ได้วิ่งเหมานะครับ ใส่เยอะมากก็ไม่ได้ครับ ขาดทุน วิ่งไกลด้วยครับ จักว่าสิได้เงินยามใด ลางเทื่อก็ได้ โดยเฉพาะที่หลวงนี่ โอ้ เอาไปเทจักได้เงินยามใด ขึ้นดอกก็บ่ได้ มีแต่ขอรถ ก็เลยใส่ให้หน่อยๆ <laughs> มีแต่เอานำเฮาไปหน้า เฮ็ดหลาย